สวัสดีครับ ผมนายวรุษคำบุตรครับ ผมจะมานำเสนอเรื่อง Ram นะครับ เราจะเริ่มด้วยประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการของ Ram นะครับ Ram เป็นหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มีผล ต่อประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวม ส่งผลต่อความเร็วในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดนั้นจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ใด ๆ นะครับ ปัจจุบัน Ram ไม่ได้ถูกใช้งาน แค่ในคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบสมองกลฝังตัว เช่น รถยนต์อัจฉริยะ ระบบควบคุมในอุตสาหกรรม และอุปกรณ์ใน Internet of Things ที่ต้องการประมวลผลข้อมูลอย่างรวดเร็วครับ ต่อไปเป็นประวัติความเป็นมาของ Ram นะครับ Ram ปรากฏอยู่ในคอมพิวเตอร์มาตลอด ตั้งแต่คอมพิวเตอร์เครื่องแรกจนกระทั่งในปีคศ 1970 วิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือหน่วยความจำแบบ วงแหวนแม่เหล็กนะครับ หรือ Magnetic Core Memory นะครับ มีคุณสมบัติในการเข้าถึงข้อมูลแบบเดียวกัน แนวคิดของหน่วยความจำที่ทำจากหลอดสุญญากาศ และ แกนฟอร์ไรต์ก็ยังใช้ใน Ram สมัยใหม่ที่ทำจากวงจรรวม ซึ่งแตกต่างกันอย่างมาก จาก Ram สมัยใหม่ที่อยู่ในรูปแบบของวงจรชนิดฝังตัวครับ Ram หลายชนิดมีคุณสมบัติของ volatile หมายถึงข้อมูลที่ เก็บจะสูญหายไปถ้าปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น Ram สมัยใหม่มักจะเก็บข้อมูลบิตในรูปของประจุไฟฟ้าในตัวเก็บประจุครับ DRAM หรือว่า DRAM ยังไม่ถูกนำมาใช้จนกระทั่งในปี 1970 ซึ่งเป็นหน่วยความจำที่ได้รับอนุญาตให้เก็บข้อมูลในทรานซิสเตอร์ ที่ต้องมีการ refresh เซลล์เก็บข้อมูลในทุกๆ ช่วง 2-3 millisecond ครับ ซึ่งก็ยังมีการใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันครับ ในช่วงปี 2000 เป็นต้นมา มีการพัฒนา Ram ที่มีความเร็วสูงขึ้น เช่น DDR หรือ Double Data Rate ครับ แล้วก็ SDRAM ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการส่งข้อมูล โดยไม่ต้องเพิ่มความเร็วสัญญาณนาฬิกา ปัจจุบันมีการพัฒนา Ram แบบ Non-Volatile ซึ่งยังเก็บ รักษาข้อมูลเทคโนโลยีที่ใช้เทคโนโลยีนาโนทิวจากคาร์บอน และปรากฏการณ์ Magnetic Tunnel ครับ ต่อไปจะเป็นเส้นเวลาของหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ในปี 1950 ครับ Ferranti Ltd สร้างคอมพิวเตอร์เชิงพาณิชย์เครื่องแรกขึ้นมานะครับ หรือว่าในปี 1968 โรเบิร์ต โดนัลด์ของ IBM ได้รับสิทธิบัตร DRAM นะครับ แล้วก็1ปี 1970 Intel เปิดตัวชิป 1103 DRAM ตัวแรกที่จำหน่ายทั่วไปครับ แล้วก็ในปี 1984 Apple เปิดตัว Macintosh เครื่องแรกที่มีหน่วยความจำเป็น 128 KB ครับ
ครับ ความสำคัญของ Ram ในระบบคอมพิวเตอร์ครับ 1. ความเร็ว Ram ช่วยให้ CPU เข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์มาก ส่งผลให้กระทบประมวลผลข้อมูลโดยรวมรวดเร็วขึ้น เหมาะกับการใช้งานโปรแกรมที่ต้องการความเร็วสูง เช่น เกม วิดีโอตัดต่อ โปรแกรมออกแบบ 2. ประสิทธิภาพ Ram ช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างราบรื่น โดยไม่ต้องรอโหลดข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ 3. การตอบสนอง Ram ช่วยให้การตอบสนองคำสั่งของผู้ใช้รวดเร็วยิ่งขึ้น เช่น การคลิกเปิดโปรแกรม การพิมพ์เอกสาร 4. ประหยัดพลังงาน การใช้ Ram ที่เพียงพอ ช่วยให้ CPU ทำงานน้อยลง ประหยัดพลังงานขึ้น และลดความร้อน การเลือก Ram ความจุ ควรเลือก Ram ที่มีความจุเพียงพอต่อการใช้งานโดยทั่วไปแล้ว คอมพิวเตอร์ควรมี Ram 4 กิกขึ้นไป สำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็วสูง เช่น เล่นเกม กราฟิก การออกแบบ ควรมี Ram 8 กิกขึ้นไป ประเภท Ram มีหลายประเภท เช่น DDR3 DDR4 DDR5 ควรเลือก Ram ที่รองรับกับเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ Ram เป็นส่วนประกอบสำคัญของคอมพิวเตอร์ ช่วยให้การทำงานคอมพิวเตอร์รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และตอบสนองต่อผู้ใช้ได้ดี ควรเลือก Ram ที่มีความจุประเภทที่เหมาะสมกับการใช้งาน ประเภทและลักษณะของ Ram ครับ Ram นั้นมีหลายประเภทให้เลือกใช้ เพราะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างก็มีหลากหลายรูปแบบ เช่น SRAM NVRAM DRAM Dual Protect RAM Video RAM WRAM Free RAM MRAM SGRAM DDR RAM โมดูลหรือรูปแบบของ Ram ที่นิยมใช้มีดังนี้ครับ Single Inline Print Package Dual Inline Package Single Inline Memory Module Dual Inline Memory Module Small Outline DIMM เป็น DIMM ที่มีขนาดเล็กใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์และแล็ปท็อปครับ Small Outline RIMM การทำงานของ Ram ในการประมวลผลข้อมูล RRAM สามารถแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักดังนี้ Input Storage Area ใช้เก็บข้อมูลที่มีแล้วรับมาจากอุปกรณ์ Input เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ ก่อนส่งให้ CPU เพื่อประมวลผล Working Storage Area พื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลที่กำลังอยู่ระหว่างการประมวลผล CPU ข้อมูลในส่วนนี้จะถูกใช้และปรับเปลี่ยนระหว่างการคำนวณหรือวิเคราะห์ Output Storage Area ใช้เก็บข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วจาก CPU และรอส่งไปยังอุปกรณ์แสดงผล หรือโปรแกรมที่ต้องการ Program Storage Area พื้นที่ที่เก็บคำสั่งหรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำตาม หน่วยควบคุมจะดึงคำสั่งจากที่นี่เพื่อนำไปแปล และควบคุมฮาร์ดแวร์ให้ทำงานตามคำสั่งนั้นๆ หน่วย Ram จะมีโครงสร้างแบบเมทริกซ์ โดยมีแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งจะควบคุมโดยวงจรในชิปเซ็ตเพื่อกำหนดตำแหน่งที่ต้องการใช้งานครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Ram และประสิทธิภาพของระบบนะครับ ประสิทธิภาพของระบบทั่วไป Ram มีผลโดยตรงต่อความรวดเร็วในการโหลดและเปิดโปรแกรมครับ การเพิ่มปริมาณ Ram จะช่วยลดเวลาในการโหลดโปรแกรม และทำให้ระบบทำงานได้เร็วขึ้นครับ ประสิทธิภาพของการประมวลผล ก็คือ Ram มีความสำคัญเมื่อทำงานกับโปรแกรมที่ต้องการเก็บข้อมูลใน Ram มากๆ เช่น โปรแกรมขนาดใหญ่ หรือโปรแกรมที่ต้องการเก็บข้อมูลชั่วคราว การเข้าถึงข้อมูลใน Ram อย่างรวดเร็วทำให้ประมวลผลมีประสิทธิภาพการมากยิ่งขึ้นครับ กับการรับมือกับงานหนักครับ เมื่อใช้งานโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่มีขนาดใหญ่ หรือทรัพยากรที่ต้องการมาก การเพิ่ม Ram จะช่วยให้ระบบทำงานได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ โดยไม่เกิดปัญหาการชะลอหรือการหยุดทำงานของโปรแกรมครับ แล้วก็การใช้งานพร้อมกันก็คือปริมาณ Ram ที่เพียงพอช่วยให้ระบบสามารถรันโปรแกรมได้หลาย ๆ แอปพลิเคชันพร้อมกันได้ โดยไม่มีปัญหาความช้าหรือการล้มเหลวในการโหลดข้อมูลครับ ต่อไปจะเป็นแนวทางพัฒนาในอนาคตของ Ram นะครับ ก็คือ Ram ในอนาคตเนี่ยจะมุ่งเน้นความเสถียรภาพและความปลอดภัยของเทคโนโลยี Ram กำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องครับ มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความเร็ว ความจุประสิทธิภาพ และความเสถียรครับ แนวโน้มที่สำคัญก็คือ Ram DDR5 นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่มความเร็วสูงสุดถึง 6,400 MT ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานครับ ต่อไปเป็น HBM ก็คือ หรือก็คือ High Bandwidth Memory นะครับ Ram ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่มีความเร็วสูง เช่น ปัญญาประดิษฐ์ หรือการประมวลผลกราฟิกครับ โดยเป็น PRAM นะครับ หรือ Phase Change Random Access Memory ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ใช้พลังน้อย ใช้พลังงานน้อย แล้วก็เก็บข้อมูลได้ถาวรครับ ต่อไปจะเป็นการพัฒนาความเสถียรนะครับ หรือคือ ECC ก็คือ Error Correcting Code นะครับ ก็คือเป็นการตรวจจับการแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูลครับ ต่อไปเป็น On Die ECC นะครับ หรือก็คือการบูรณาการ ECC ไว้บนชิป RAM ครับ ต่อไปเป็น Thermal Throttling นะครับ เป็นการควบคุมอุณหภูมิของ RAM ป้องกันความร้อนสูงเกินไปครับ ต่อไปจะเป็นการพัฒนาความปลอดภัย Encryption นะครับ ก็คือเข้ารหัสข้อมูลบน RAM ครับ ต่อไปเป็น Secure Boot 14 ครับ ก็คือตรวจสอบความถูกต้องของเฟิร์มแวร์ RAM นะครับ ต่อไปเป็น TPM หรือคือ Trust Platform Module นะครับ เก็บข้อมูลสำคัญอย่างปลอดภัยครับ ผลลัพธ์เลยก็คือ RAM ที่มีความเร็วสูง ความจุมาก ประหยัดพลังงาน เสถียร และปลอดภัยครับ แล้วก็รองรับการใช้งานที่หลากหลาย เช่น ปัญญาประดิษฐ์ Cloud Computing แล้วก็เกมครับ ขอบคุณครับ